โอเคนะครับทุกคน สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EX Bomb นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Survival นะครับ มาผมก็จะตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้ทำเป็น Minecraft Survival นะครับ ตัดไม้สักก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังเตรียมตัวสอบแล้วผมก็หาเวลามาทำคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูกัน ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิป EP ที่ 2 ที่ผมจะลง ต่อไปเราจะไปล่าแกะกันนะครับ เป็นที่นอนนะครับ เจ้าวัว หรือว่าจะตัด โอเค ฆ่าวัวหน่อยเฮ้ย มานี่ มานี่ เรียบร้อยโอเคครับผมไม่แกะแกะเนี่ย คุณแกะอยู่ที่ไหน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ตามล่าแกะก่อน เฮ้ย วัว ยึดเลยนะครับ เราจะฆ่าวัวมาทำเกราะกันนะครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้ หมาป่าเอง ไปก่อน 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องไปตามล่าแกะอีกเนี่ย ไม่รู้ว่าแกะที่ไหนนะ ผมก็จะตามหา ชุบ ชุบ นี่ไงแกะ เจอแล้ว ตอนนี้ผมก็ตามหาแทบอ้วกนะครับ วัว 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 หนังวัว โอเค เฮ้ย ต้องทำอาหารก่อนแล้ว รู้สึกว่าหิวแล้วตอนนี้ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือ โอเค เตาอยู่ไหนวะ เตาอยู่ไหนวะ นี่ไงเตา เจอแล้ว เอาเนื้อ แล้วก็ลงล่าง อู้สำรวจใต้น้ำดู เฮ้ย คือว่าเราจะเอาที่นี่เป็นบ้านเลย ผมคิดว่าผมจะเอาที่นี่เป็นบ้านนะ ขอขุดก่อนนะครับ เก็บแร่เก็บแร่ไป ไม่มีนะ ตรงนี้ โอเค ต้องไปตามล่าแกะก่อนนะเนี่ย โอ้ อะไรวะ สุกก็ยัง โอเค ลองกินก่อน กินก่อน เนี่ย โหลโหลเฮ้ย เรามาเจอหมู่บ้านทุกคน เฮ้ย ต้นไม้มีพิษเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย โทษที โทษที ผมไม่ตั้งใจ มีบ้านไหนให้เราปล้นบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย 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 2 โล โอเค เราปล้นมาเลยนะครับ ขอบคุณครับชาวบ้าน มีอะไรอีกเนี่ย หมดแล้ว เฮ้ย มี trader ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีที่นอนไหมเฮ้ย มีที่นอนด้วย กล่องมีอะไร เอาไม่เอาไม่เอา เรียบร้อย เฮ้ย ผมไม่ทำอะไรนะครับ ผมมาเปิดประตูบ้านเฉย เฮ้ย เฮ้ย ที่เราปล้นมา นี่ไง เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ขอนอนก่อนแล้วกัน ถึงวันที่สองแล้ว เฮ้ย สุนัขมันเหรอ โอ้ เฮ้ย เกือบตาย อุ้ย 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 ไม่น่าเลย สเกเลตัน ผมยอมนะครับ ปล่อยมันไปเถิด ไม่ไหว ไม่ไหว ตรงนี้ต้องจัดการ ฉันไม่ยอมให้แกฆ่าฉันฟรีๆหรอกนะ เฮ้ย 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 ไปไหนแล้ว ต้องรีบอพยพด่วนแล้ว ก่อนที่จะไป ขอเป็นดาบตรงนี้ ขวาน โอเค ไปก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนก่อน ดาบเหล็ก อันนี้ก็เป็น นี่ เรียบร้อย โอเค ไปกัน ไปที่หมู่บ้านทุกคน ไปที่หมู่บ้านกันครับท่านผู้ชม ชึบ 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 เราไปสร้างอนาคตที่หมู่บ้านกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะ เฮ้ย ต้นไม้นี่มีพิษนะ อย่าไปใกล้มัน โอเค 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 อ่ะ หมู่บ้านไปไหนแล้ว หรือว่าหลงทางวะเนี่ย ฮัลโหล หมู่บ้านอยู่ที่ไหน อยู่ที่นู่น โอ้ มาผิดทางซะได้ ต้นนี้มีพิษหรือเปล่า เออ ต้นนี้มีพิษจริงด้วย เฮ้ย โอ้ my god แล้วสำหรับเกมนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมหาวิธีขึ้นก่อน โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเค ไว้เจอกันใหม่ EP ที่ 2 นะครับ สวัสดีครับ